ตอนนี้คือออเดอร์เต็มหมดแล้วใช่ไหมพี่ สวัสดีครับผมนัท KiNG Street Food นะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านเกาเหลาเลือดหมูระยอง มีชื่อว่าร้านเกาเหลาเลือดหมูระยองแต่อยู่กรุงเทพนะครับ ทุกคน ผมอยู่ตรงฝั่งธนนะครับ ทุกคน เป็นร้านอยู่ตรงข้ามวัดอินนะครับ ถ้าตรงเข้าไปนะครับ จากร้านนะครับ ก็จะเป็นตลาดพลูนะครับ อันนี้จะอยู่ต้นซอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ต้องบอกกันเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ หมูนี่ จะบอกเลยว่าก้อนเท่ากำปั้นอย่างนี้นะครับ ก้อนใหญ่ๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ กล้วยหนึ่งนี่พี่ทำได้กี่ลูกครับเนี่ย ลูกใหญ่มากเลยกล้วยหนึ่งทำได้กี่ลูกครับเนี่ย
ไม่เคยนับ
ไม่ <laughs> เคยนับใช่ไหมพี่ ลูกเบ้อเร่อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11ลูกเอาผมนับให้แล้วพี่11ลูก ตอนนี้คือออเดอร์เต็มหมดแล้วใช่ไหมพี่ คือตอนนี้เป็นเวลา9 โมงยังเลยครึ่งมาหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้ว ใครจะมารีบมานะครับร้านนี้หมดเร็วมากๆ หมูลูกใหญ่มากจริง อันนี้ confirm เลยว่าใหญ่จริง ไม่ได้ใหญ่แค่หมูนะครับ เลือดก็ใหญ่เหมือนกัน อันนี้คือเสียงจี้ไม่หั่นแล้วใช่ไหมพี่ชิ้นเท่านี้เลยใช่ไหม
นี่แหละนี่คือพิเศษ
พิเศษใช่ไหมฮะ